ครับกดลงกดลงกดลงหายนะครับ โอ้นะครับ กดลงนะครับนะครับ วูบหาย แต้มแรกครับ ปลาตะเพียนนี่เองนะครับ นี่แวบหายแวบหายเลยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
อ้าว ตู้กับข้าว แม่ออนอ่ะ ครับคลิปนี้ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ออก ตกปลาตอนเช้านะครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้ออกตกปลาในตอนเช้าสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าส่วนมากก็จะตก ปลาในตอนกลางคืนมากกว่านะครับผมคลิปนี้เราจะไปกันที่ อ่างเก็บน้ำแม่ออนนะครับผมหมายตู้กับข้าวของเรานี่เองนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่ออนตั้งอยู่ที่ตำบลออนเหนืออำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งใช้เวลาเดินทางจากบ้านผมไปประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ใกล้ๆนิดเดียวนะครับ หมายตู้กับข้าวนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้ มาตอนเช้านะครับตอนนี้ประมาณสัก6 โมงเช้าผมลืมใส่นาฬิกามานะครับรีบเกินนะครับผม วันนี้เราจะใช้ระยะ 4.5 นะครับผม ก็ตกแบบ ไม้ตายเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็เริ่มมีคนมาแล้วนะครับทางหน้าดินฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ ทางโน้นนะครับ เริ่มมีคนมา กันนะครับผม โอเค วันนี้เราก็ตั้งแบบ ไม้ตายโดยวิธีตั้ง ทุ่นคร่าวๆนะครับผม ก็คือตั้งตะกั่วทั้งหมดเลยนะครับ ที่ ครึ่งบอลลูนนะครับ ในขีดดำๆนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็แบ่งนะครับ แบ่งตะกั่วโดยตรงนี้ จุดบริเวณนี้นะครับ น้ำมันจะตื้นหน่อยนะครับ ตื้นน้ำตื้นเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องน้ำเดินนะครับผม แต่ ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ผมเลือกใช้ทุ่นตัวเล็กนะครับตัวเล็กนิดนึง ก็ ผมก็แบ่งให้ข้างล่างมัน เบาหน่อยนะครับผมอย่างส่วนนี้ มันจะได้สัก6 ข้อนะครับ6 ข้อผมจะแบ่งเป็นข้อนิดๆข้อครึ่งนะครับ เอาลงข้างล่าง ไม่เยอะนะครับ โอเคเผื่อ งานปลานิลนะครับปลานิลมันจะกินเบานะครับผม ก็ ตั้งข้างล่างให้มัน น้อยหน่อยนะครับผม นี้นะครับผมโอเค ไปเลยกันเลยครับ ครับแต้มแรก เมื่อกี้หลุดไปตัวนะครับผมแล้วก็มาแล้วครับแต้มแรกครับ ปลาตะเพียนนี่เองนะครับนี่แวบหายแวบหายเลยนะครับ <laughs> บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะครับ โอเค แตกแล้วครับหนึ่งแต้มปลาตะเพียนนะครับผมปล่อยนะครับ ปล่อยไปก่อนครับผมยังเล็กอยู่วันนี้เราตามหา นางฟ้านะครับหรือว่า ปลานินเบอร์นะครับปลานินโบโบนะครับ <laughs> ฝูงปลาตะเพียนเข้านะครับ โอ้ ไซส์สวยเลยนะครับ มาแล้วตัวที่สองครับตัวนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ3 นิ้วอุ้ย3 นิ้วนะครับผมตอนนี้ตะวันกำลังขึ้นนะพระอาทิตย์กำลังขึ้นทางโน้นนะครับผม ปล่อยไปก่อนนะครับ ตะเพียนนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะโดน ฝูงตะเพียนลุมนะครับผม ฝูงตะเพียนเล็กนะครับเนี่ยตัวขนาดนี้โอ้ วันนี้ไม่เอานะครับผม โอ้นี่ไซส์สวย มาเรื่อยๆนะครับผมปลาตะเพียนนะครับ นี่ตัวนี้ไซส์สวยนะครับ3 นิ้วเกิน3 นิ้วนะครับผม ไซส์สวยๆมาเรื่อยๆเลยนะครับ ฝูงนะครับตะเพียนเพิ่งปล่อยไปนะครับผม ฤดูกาลนี้ ที่นี่ปล่อยตะเพียนไป 5,000 ถึง 60,000 ตัวนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็กระจายเริ่มโตนะครับไซส์2 นิ้วบ้าง3 นิ้วบ้างนะครับผม ก็ตกปล่อยไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามันยังเล็กอยู่ หรือว่าใครจะเอาก็เอาไปนิดๆหน่อยๆนะพอเป็นกับข้าวนะครับได้นะครับอย่าเอาไปเยอะนะครับ <laughs> รอมันโตสักฝ่ามือฝ่ามือเนาะ ไซส์ปลาส้ม โอ้โหหลุด ครับผมตอนนี้ก็ เวลาน่าจะประมาณสัก7 โมงนะครับผม เมื่อกี้ชะโดกัดใต้ทุ่นนะครับปุ๊บเป็นฟองขึ้นเลยนะครับแล้วฝูงปลาตะเพียนก็หายไปเลยครับ นิ่งครับตอนนี้นิ่งแล้วก็ดีนะครับเดี๋ยวจะได้มีเผื่อจะได้มีปลานิลหรือว่า ปลาอย่างอื่นเข้ามาบ้างนะครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวมานั่งด้วย นั่นน่ะโดดแล้วนู่นน่ะหน้าเกาะนู่นน่ะตาเนอะ โดดหน้าเกาะน่ะ เนี่ยตัวคันนี้ ถ้าตก balance จะได้เยอะเนี่ย ปลาตะเพียนน้อย ก็ยังเป็นปลาตะเพียนเล็กนะครับไซส์3 นิ้ว มันโดนแล้วเหรอครับน่ะ <laughs> กดลงกดขึ้นกดลงกดขึ้นกดลงตลอดเวลาเลยนะครับผม ผมวางกล้องไว้บนเก้าอี้นะครับมันจะสั่นๆนิดนึงนะครับ กล้องเก็บอาการทุ่นนะครับ แสงก็น้อยนะครับว่าฟ้ามันครึ้มนะครับ ฟ้าครึ้ม เหมือนฝนจะตกนะครับ กดลงนะครับเห็นไหมครับ วูบหายนะครับจะวัดแรงนะครับปลาตะเพียนนะครับนี่ มาอีกแล้วนะครับ ไซส์3 นิ้ว โอ้ตอนนี้น้ำ นิ่งแล้วลมนิ่งแล้ว มีลุ้นปลานิลแล้ว ส่วนมากปลานิลจะกินช่วงจังหวะลมนิ่งๆแบบนี้นะ โอเคแล้วโอเคแล้ว ปลาตะเพียนนะครับ โอ้นี่ไซส์สวยนะ นี่ ปลาตะเพียนไซส์สวยเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูอาการทุ่นเห็นไหมครับกดลงกดลงนะครับ ตอนนี้น้ำเดินซ้ายนะครับ ทุ่นกดลงกดลงนะครับ เป็นอาการปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนเล็กนะครับ กดลงกดลงกดลงหายนะครับนะครับ โดนแล้วครับ ปลาตะเพียนเล็กนะครับ <laughs> ไซส์3 นิ้ว โอ้ฝนก็จะมาเวลาก็ใกล้จะหมด ยังไม่เจอเป้าหมาย กดลงวูบนะครับโอ้โห หลุดนะครับ โดนเกล็ดมานะครับน่าจะโฉบนะครับโอเคนะครับ เป็นปลาตะเพียนเหมือนเดิมนะครับ น้ำนิ่งคิดว่าหายไปนะตะเพียนนี่นะ มาอีกตัวครับ ก็ตอนนี้มัน สายเริ่มสายแล้วนะครับผมทิ้งช่วงไปนานพอสมควรนะครับผมสำหรับตะเพียนนะครับ กลับมาอีก นี่ใสงามๆ3 นิ้ว ปล่อยก่อนนะครับผม มาอีกตัวก็ยังเป็นตะเพียนนะครับผม ปีนี้ตะเพียนเยอะนะครับไม่อ่อนนะครับผม พอได้สนุก ครับผมตอนนี้ ฝน มานะครับตอนนี้ดูนะครับ ครึ้มมาเลยนะครับตกมาแล้วนะครับ ก็ลงเม็ด มาแล้วด้วยนะครับผม ก็งั้นก็คลิปนี้น่าจะจบแค่นี้นะครับผม วันนี้ก็ยัง ตามไม่เจอนะเป็นปลาตะเพียนเล็กอยู่นะครับ ยังไม่เจอปลานิลหรือว่าปลายี่สกสักตัวนะครับ ก็ได้ปลาตะเพียนพอสนุกสนุกนะครับแต่ไม่ได้เอากลับนะครับผมปล่อยไปเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้น้ำค่อนข้างนิ่งนะครับคนก็มาเรื่อยๆนะครับ ทางนู้นนะครับด้านนู้นนะครับทางตู้ไฟนะครับ คนก็ มา หลายคนละ 5-6 คนนะครับหลายคนนะครับ โดดดีนะครับโดดโน้นโดนตู้ไฟนะครับโดดดีนะครับ ปลายี่สกนะครับผม ถ้าลุ้นปลาใหญ่ก็แถบนู้นเลยนะครับผมแถบนี้มีแต่ปลาเล็กนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นปลาตะเพียน3 นิ้ว <laughs> ถือว่า ไม่ปามนะครับ มาสนุกสนาน โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปเก็บของครับฝนตก
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ตู้กับข้าว แม่ออนอ่ะ